เช้านี้ตั้งแต่ตีห้าเป็นต้นมาคุณผู้ชมจะต้องเตรียมเงินเพิ่มอีกแปดสิบสตางค์ต่อลิตรนะคะสำหรับราคาน้ำมันในกลุ่มเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอล์ที่ปรับเพิ่มขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชมบอกว่าอ้าววันก่อนเพิ่งบอกว่าขึ้นหกสิบสตางค์วันนี้ขึ้นอีกแล้วเหรอแปดสิบสตางค์ต่อลิตรนะคุณผู้ชมเบนซินตอนนี้ใกล้จะแตะสี่สิบแปดบาทเป็นที่เรียบร้อยบางคนก็บอกว่าใกล้แล้วสินะสำหรับสองลิตรร้อยใกล้จริงๆคุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าผลกระทบเนี่ยเกิดขึ้นทั่วโลกส่วนรัฐบาลเองต้องการจะตรึงราคาน้ำมันดีเซลให้ไม่เกินสามสิบบาทให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะรวมไปถึงออกมาตรการต่างๆเพื่อช่วยเหลือประชาชนเรื่องราคาพลังงานด้วยค่ะ เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.ค่ะเขาประชุมกันผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ท่านก็ยืนยันว่ารัฐบาลยังคงตรึงราคาดีเซลไม่ให้เกินสามสิบบาทต่อลิตรไปจนกว่าจะตรึงไม่ได้พร้อมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปหามาตรการที่เหมาะสมกับผู้ใช้ดีเซลและก็ผู้ใช้เบนซินในลักษณะเฉพาะกลุ่มด้วยซึ่งก็บอกว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพราะว่าสถานการณ์วันนี้แตกต่างจากอดีตอย่างมากแล้วก็ยอมรับว่างบประมาณของเรามีอยู่จำกัดหลังนำไปใช้ดูแลเรื่องสาธารณสุขค่อนข้างมากแล้วค่ะ
ในหลายรัฐบาลที่ผ่านมาจะเห็นก็สูงอยู่เหมือนกัน แต่เป็นการสูงระยะสั้น ไม่ใช่สูงแบบนี้ นะซึ่งยังไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงเลยเพราะสถานการณ์มันคนละสถานการณ์กัน แล้ววันนี้ กับวันนั้นมันไม่เหมือนกัน เพราะการแก้ปัญหามันก็จะมีการแก้ปัญหาที่วิธีการที่ต้องแตกต่างกัน
คือท่านพูดแบบนี้เพราะว่ามีคนไปเปรียบเทียบกับสถานการณ์อื่นๆรัฐบาลชุดอื่นๆไงท่านก็เลยบอกว่าโอ้มันแตกต่างกันมากเลยนะ มาฟังฝั่งปลัดกระทรวงพลังงานนายกุลิศสมบัติสิริก็บอกว่ากพช.ได้เห็นชอบให้ยกเลิกการกำหนดเพดานการกู้เงินของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงจากเดิมกำหนดไว้ไม่เกิน สี่หมื่น ล้านบาทค่ะเพื่อรับมือกับวิกฤตพลังงานที่ราคาปรับเพิ่มขึ้นโดยจะเสนอที่ประชุมครม.พิจารณาในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ ส่วนการกู้เงินมาแล้วจะตรึงราคาน้ำมันได้เท่าไหร่นั้นจะขอไปชี้แจงในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ ซึ่งกระทรวงพลังงานจะแถลงรายละเอียดอีกครั้งโดยมีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีพลังงานพร้อมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมชี้แจงรายละเอียดด้วยค่ะ ในขณะที่นายคมกฤษตันตรวานิชเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.ก็บอกว่าต้องดูมาตรการแต่ละส่วนที่รัฐสนับสนุนมาว่าจะลดต้นทุนค่าไฟฟ้าได้มากแค่ไหนส่วนในส่วนที่ลดภาษีน้ำมันเพื่อการผลิตไฟฟ้าจะลดค่า เอฟ ที ได้เพียงหกสตางค์ต่อหน่วยไม่ใช่หนึ่งบาทหรือว่าหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ต่อหน่วยซึ่งบอร์ดกกพ.จะดูแลให้ดีที่สุดค่ะ